ซอมบี้กลับมาแจ้งเกิด 2020 Rapper wants to be a gangster ถ้าไม่สนิทอย่าเสือกสะเอะสะกิดมันดูเสลอฉะนั้นขยับเหยียบ Call me wanna be slayer Cash rule everything around me ครีมโตมากับบูสปิดตอนนี้เวลาดี เช็คใน list ดูซอมบี้ and bang trail จับตาดูให้ดี maybe my rhyme gonna kill you Want to shake it Vippalaz Technique สไตล์ยังคลาสสิกลายบีแรปบิดฟังมึงแรปแล้วจ้ากะจิ อยากจะดิดก็เข้ามาดี นี่แรปเพียวๆ no melody ยากหน่อยนะถ้าคิดจะก๊อปปี้สกิลกูพาสซีฟหลอนละลาย MC fake plastic คมกิบ kill the beat ปาดเข้า enemy เอาลิก
ตานตาน
flow กูพุ่งกระโจนกวนตีนเดอะโดน zombie to the O everybody know somebody แค่ออกมาโชว์ skill สไตล์กูยัง still chill ไม่ซิลพีคใครกวนตีนกูตามคิว go down ไป backspin เดียวเพื่อนกูวินมิลโรวิทที่อยู่ในซิปแล้วตาม feel fly แบบอลาดิน flow จาก blue dream ฟิน spit เพื่อชีวิตก่อนจะฮิตและโบยบินทำมึงอุทานว่าอู้ shit so sick โคตรฟิป flow กูเนรมิตพลิกจากแป้งเป็นเฮโรอีน